行くぞ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครยามาโตะไฮบริดนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครสายหมัดสีน้ำเงินนะผมซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครน้อนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะผมขนาดเวล แปดสิบ จะมีความสามารถขนาดนี้ฆ่ากระจุยกระจายมากๆเลยนะฮะซึ่งความแรงของน้องนะฮะไม่ได้มาจาก base attack แต่อย่างใดนะผมแต่มาจากความสามารถของสถานะ Frostbite หรือว่าน้ำแข็งกัดของเรานั่นเองนะผมซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยคลิปก่อนหน้านะฮะว่าสถานะเนี่ยสามารถติดได้หลายวิธีนะผมจากการโจมตีปกติธรรมดาครั้งที่สามนะฮะหรือว่าจากการที่ศัตรูเนี่ยมาตีติดเกาะเราแล้วเขาก็จะติดสถานะนี้เลยทันทีนะผมหรือติดจาก skill หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะผมก็คือว่ามีสามวิธีนั่นเองนะฮะแต่ที่สำคัญนะผม Frostbite เนี่ยหรือว่าน้ำแข็งกัดสามารถถูกอัปเกรดได้เป็นสามระดับนะผมระดับแรกสุดนะผมขั้นอ่อนสุดก็คือจะทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดทันทีนะผมแต่ถ้าเราสามารถติดสถานะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะผมมันจะอัปเกรดเป็นขั้นที่สองนะผมก็จะทำ damage แรงขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ทันทีนะฮะส่วนขั้นสุดท้ายนะผมถ้าจะอัปเกรดหลังจากที่ศัตรูติด Frostbite ขั้นสองแล้วนะผมก็ต้องใช้ skill หนึ่งเท่านั้นในการอัปเกรด damage นะผมก็จะแรงขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ทันทีเลยนะผมแรงโคตรๆเลยนะฮะบอกได้เลยว่าสถานะเนี้ยทำให้น้องเนี่ยโคตรจะเก่งเลยนะผมถ้าตัวละครที่โจมตีหลายฮิตทั้งหลายนะผมระยะใกล้นะไม่ควรตีเกาะน้องเพื่อหวังจะทำลายนะผมเพราะว่ามันเนี่ยอาจจะโดน damage สะท้อนกลับไปเองได้นะฮะเนื่องจากว่าการตีเกาะหนึ่งฮิตเนี่ยจะลด damage ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ทันทีหลังติดสถานะ Frostbite ครั้งแรกนะผมถ้าตีฮิตต่อๆไปก็จะโดนฮิตละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะผมจนเกาะเกาะจะแตกหรือเกาะจะหมดนั่นเองนะฮะแปลว่าถ้าเราตีแค่ ห้าถึงหก ฮิตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไปหวันได้เลยนะผมถ้าติดสถานะนี้นะฮะก็อาจจะต้องระวังให้ดีนะผมถ้าเกิดว่าเราติดสถานะได้ก็ไม่ควรไปทำลายเกาะแบบโจมตีหลายฮิตนะผมควรใช้ skill burst ไปเลยนะผมเพื่อทำให้เกาะมันหายไปก่อนนะฮะถ้าไปเน้นตีทีๆแล้วตัวเราเองสามารถติดสถานะได้เนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะเจ็บเองนะผมสรุปเลยนะผมความโหดของน้องเนี่ยก็จะไปในทางกับสถานะที่สามารถเก็บ stack ความแรงได้นะฮะทำให้ความแรงนี่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยผมต่อให้ติดแค่สองขั้นย้ำๆหลายๆทีเนี่ยก็ทำให้ตัวละครอื่นๆน่ะตายได้เลยนะผมซึ่งย้ำก่อนเลยนะว่า damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมมันจะไม่สนใจ เอช พี นะผมหรือว่า defense ของศัตรูนะฮะมันจะไม่โดนเอามาหักล้างกับการคำนวณ damage ใดๆนะผมมันจะทำเป็น fix damage อย่างนั้นเลยนะผม ต่อให้เวลแปดสิบเนี่ยก็สามารถฆ่ากระจายได้ถ้าหลบไม่ดีพอนะฮะและยังมี skill สองที่ใช้ในการหลบ damage แล้วก็ฟื้นฟูเกราะให้กลับคืนมาได้ด้วยนะผมแถม damage ของ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใช้โดนทั้งสอง step เลยนะผม ส่วนตัวละครแก้ทางของน้อนนะฮะก็จะมีตัวละครอย่างแชงนะผมที่จะแก้ทางได้หนักๆเลยนะผมถ้าเจอก็คือเสียเปรียบหรือสู้ยากจัดๆนะผมแต่ถ้าเวลเท่ากัน sup เท่ากันเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสที่จะสวนกลับได้บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะผมอีกตัวละครหนึ่งก็คือเซตโต้นะผมก็คืออาจจะแพ้หนักเหมือนกับแชงนะผมเพราะว่าไม่สามารถติดสถานะได้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าสองตัวละครนี้สามารถติดสถานะ Frostbite ได้เนี่ยตัวละครเราสามารถมีโอกาสกลับมาสู้ได้แน่นอนนะฮะส่วนตัวละครอื่นๆที่มีการย่นระยะเวลาในการติดสถานะนะผมอาจจะมีความลำบากในการเก็บ stack damage จากการติดสถานะนะฮะเพราะว่าจะเน้นไปที่ damage ล้วนๆในการทำ damage แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนะผมเพราะว่าสถานะเนี่ยเวลาติดมันลดเลือดทันทีนะผมต่อให้ย่นระยะเวลาในการติดสถานะนะผมมันก็ยังโดน damage เปอร์เซ็นต์เลือดอยู่ดีนะผมแต่อาจจะทำ stack อาจจะต้องรีบทำภายในห้าวิหรือหกวิให้ทันเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าบางตัวละครติดแค่ห้าวินะผมเราก็ต้องรีบ stack ให้ทันเพื่อจะทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี อะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็อาจจะมีอีกตัวละครหนึ่งนะผมที่น้องอาจจะสู้ลำบากนิดนึงนะผมนั่นก็คือแคคเกอร์นั่นเองนะผมเพราะว่าเราติดสถานะใส่แคคเกอร์เนี่ยเพียงขั้นแรกเนี่ยเท่ากับเราไปฮิวเลือดให้เขาแทนนะฮะเพราะเขาจะได้เลือดขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเราทำ damage ใส่เขาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแถม buff attack ให้เขาด้วยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็อาจจะทำให้เราลำบากมากๆอาจจะโดน damage จากแคคเกอร์เนี่ยแรงมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเจอแคคเกอร์เนี่ยพยายามพึ่ง damage ล้วนเอานะผมไม่จำเป็นต้องใช้สถานะในการทำ damage นะฮะตีธรรมดาไม่ต้องถึงฮิตที่สามอะไรประมาณนี้นะผมหรือว่า ถ้าเกิดเขาตีใส่เกราะเรานะผมติดไปสองขั้นเนี่ยเขาก็จะลดเลือดนิดหน่อยเราก็อาจจะรีบใช้ขั้นสามให้เร็วที่สุดก่อนที่สถานะมันจะหายไปก็จะทำ damage แรงก่อนที่เขาจะเด้งเลือดนะฮะอาจจะเสียเปรียบนะผมแต่อาจจะไม่ถึงขนาดสู้ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะส่วนเรื่องของเซตเหรียญนะผมบอกได้เลยว่าตัวละครนี้เหมาะกับหลายเซตมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นสามฟรีเดสที่จะเน้นในทาง damage อย่างเดียวนะฮะ หรือว่าจะใส่ฟรีสามสิบล้านในการฆ่าแล้วก็ได้ลด cooldown skill สองนะผมหรือจะเป็นสามโบอาก็ตามก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะฮะหรือจะเป็นเส้นเหรียญบาล็อกเวิร์กที่ลด cooldown skill สองถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะผมมันมีหลากหลายสุดๆไปเลยนะผมอยู่ที่ว่าเราจะเน้นลด cooldown skill สองหรือเปล่าหรือว่าจะไปเน้นที่การฆ่าเราได้เลือดกลับคืนมานะฮะก็สามารถเลือกได้นะครับผมส่วนทางด้านของออฟเหรียญนะผมผมมองว่าควรจะเน้นที่ Attack กับ Defense เป็นหลักนะผมหรือว่าถ้าทำ balance ได้คือ perfect เลยนะฮะเนื่องจากเกราะของน้องเนี่ยมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะผมต่อให้เราใส่ เอช พี เน้นๆไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเกราะที่จะได้เพิ่มขึ้นมาน่าจะประมาณที่ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะหรือไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ขนาดนั้นนะผมแต่ถ้าใส่เป็น def นะผมความถึกของเกราะมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะแต่ว่าศัตรูตีเกราะเราเนี่ยมันก็จะเบาลงนะผมตาม def ที่เราใส่นะผมก็มันจะถูกเอามาหักล้างด้วยนะฮะก็จะทำให้เกราะมันถึกขึ้นเยอะมากๆนะผมจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเลยนะผมว่าจะสะดวกใส่แบบไหนนะผมแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะเน้นไปที่ Attack กับ Defense ก่อนนะฮะ โอเคผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ โอเคครับผมมาอยู่กับเกมแรกนะผมด่านอาราบัสตาสเตทตอนเช้านะฮะเราก็เป็นสายหมัดนะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตามคิงไป support ตรงกลางนะฮะดูเท้าน้องสิโอ้โหน่ารักมากเลยนุ่มฟู ดูนุ่มฟูมากๆเลยนะผมอุ้ยมีหนวดขาวด้วยนะผมต้องย้ำก่อนนะฮะหนวดขาวมันกันลดสถานะในการติดแช่แข็งได้แต่ว่าไม่ใช่ของหิมะกัดหรือว่าน้ำแข็งกัดนะฮะมันคนละอย่างกันนะผมเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมือนกันเขาจะทำอะไรกับเราไม่ได้นะผมก็จะไม่เปิดด้วย skill สองนะผมนี่ไงเอาสถานะไปกินก่อนแล้วก็นี่นี่ไงเอาหายไปแล้วนะผมแห่เข้าไปอุ้ยแรงแรงแรงจะจัดนะผม skill หนึ่งคือ skill สองเนี่ยเราเอาไว้ในการหลบ damage แล้วก็ตีนี่แหละครับผมแต่ไม่ได้ใช้ในการเปิดไฟนะฮะเพราะใช้ใช้ในการเปิดไฟเนี่ยเท่ากับว่าเราจะเสียการฟื้นฟูเกราะไปแบบทันทีทันใดเลยนะผมผมว่าเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวหลบมาก่อนเอาพ่อพ่อเอาพ่อหนีไปแล้วงั้นขอดึงคืนก่อนแล้วกันนะผมเฮ้ยแชงแชงไปตรงกลางก็ได้เพื่อนไปตรงกลางเดี๋ยวผมดึงเองโอเคมีคนมาเอาไคโดมาอีกแล้วแฮ่เอาดอทได้โหไม่เป็นไรฟาดฟาดฟาดเข้าไปแล้วก็เตรียมเตรียมพุ่งนี่ไงแตกคาที่ยังกับในอนิเมะเลยนะผมต้องย้ำก่อนเลยนะผมตัวละครนี้เวลแค่แปดสิบกว่าเองนะฮะยังไม่ร้อยเลยนะผมคือเบสเอ้ยดุยดุยหลบมาก่อนแฮ่นี่ไงตายโอ้โหแรงจัดค่า damage พื้นฐานเนี่ยคือน้อยมากๆนะผมแต่ว่าความแรงจริงๆแล้วจะไปอยู่ที่สถานะเป็นหลักเลยนะฮะคือทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดคือไหลต่อเนื่องมากๆยิ่งเราติดสถานะใส่ศัตรูได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะทำ damage แรงมากขึ้นเท่านั้นนะผมเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่โอ้เทียวตายนะผม combo เดียวตายเลยนะฮะน่าจะติดสถานะนะผมอุ้ยอุ้ยลูฟี่ต้องรอนะผมต้องรอรอรอดอสเนี่ยแหละแล้วก็เตรียมสวนยัดหน้าเอาไปหนึ่งทีอุ้ยเกือบตายลูฟี่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแฮ่อุ้ยโอ้โหเขาตายก่อนโดนโซโล่อุ้ยโอ้โหคิงมาจากไหนไม่ทันมองเขาติดสถานะแช่แข็งเยือกน้ำแข็งเอือกเอากลับมาใหม่แล้วกันนะผมคือเมื่อกี้เกาะเราเหลือนิดเดียวนะฮะมันก็เลยสะท้อน damage กันไปหาคิงได้ไม่มากพอนะผมโอเคโอ้โหเสียเปรียบเลยเดี๋ยวรีบกลับไปธงกลางด่วนๆโหธงสองก็มีประเด็นไม่ใช่แค่ธงกลางแล้วฮะมีประเด็นทั้งสองธงเลยนะผมทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าโอ้ยไอ้ไข่โดหลบฟาดหน่อยละกันคือเมื่อกี้เราต้องใช้นะผมหลบ damage แห่เข้าไปนี่ไงตายเรียบร้อยธงกลางได้ธงสองได้ยังน่าจะได้แต่ผมไปช่วยธงกลางก่อนนะอุ้ยหนวดขาวมาหนวดขาวมาหนวดขาวฟาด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 นี่ไงอุ้ยเกาะแตกเกาะแตกแย่ละแย่ละได้ไหมเนี่ยเออพอลูกช่วยกันพอลูกช่วยกันร่วมมือร่วมมือแตกครับผมอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยนะว่าตัวอะไรมาแชงเรามาโดดมาดิโอ้ลูฟี่สองคนขอฟาดละกันนะฮะฟื้นฟูเกาะด้วยนะผมแล้วก็หนีแห่กันอุ้ยโอ้โหก็น่าจะจบไปที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมแรกเลยนะฮะ
もう少し解放しなきゃな。エンマ。
僕はおでんを名乗れない。
มาต่อกันด้วยเกมที่สองกันบ้างนะผมด่านเทเลอร์พาร์คนะผมผมก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับผมเออใครโดนดึงธงแรกนะฮะโอ้ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งอีกตัวหนึ่งที่จะไปเอาธงกลางนะผมงั้นก็ไม่เป็นไรเราก็ไปเอาธงสองแล้วกันนะตัวเราเคลื่อนที่ช้านะผมอุ้ยแคคเกอร์เปิดเปิดโดฟาเลยว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องจะจัดไปไปเฮ้ยอุตะอุตะไม่มีเกาะขอแห่หน่อยละกันเอาสถานะไปกินก่อนเปิดด้วย skill หนึ่งน่าจะ work สุดนะฮะหรือไม่ก็ตีธรรมดาน่าจะ work สุด dodge มาแล้วก็ทุบหัวดิทุบหัวแบะเรียบร้อยครับผมแตกคือ skill สองเนี่ยเราถ้าเกิดว่าเกาะไม่ลดก็คืออย่าเพิ่งใช้นะฮะเอาไว้ใช้ในการฟื้นฟูเกาะน่าจะ work กว่านะผมแต่นอกจากจะจำเป็นจริงๆนะผมหรือว่ามันไม่มี skill ในการเปิดแล้วก็โอเค skill สองเปิดก็ไม่เป็นไรนะฮะโหยใครมาโอเคเพื่อนเราเพื่อนเราเดี๋ยวผมดึงให้แล้วกันมันจะได้อยู่แล้วนะโอเคอุ้ยตกใจหมดบิ๊กคือมัมเหรอบิ๊กมัมขอทุบหัวไปแล้วล่างมันไปข้างล่างขอทุบหัวหน่อยตีติดเกาะแล้วก็ติดสถานะแล้วก็แตกไปเลยนะผมขอขอเล่นละกันโอ้ยแตกโอ้ยอย่างสวยอย่างสวยเลยเปรอสหายไปเลยนะผมคือถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นอมตะเข้าไปเนี่ยเผลอๆเราอาจจะเข้าไปแล้วติดสถานะ candy ก็ได้นะฮะก็เลยเอาชัวร์ก่อนแล้วกันนะผมแต่ข้อเสียของตัวนี้เลยนะผม skill สอง cooldown นานมากๆอุ้ยเพื่อนเราดึงคืนอยู่นะฮะกลับไปกลับไปคือถ้าเกิดทำให้ cooldown skill สองเนี่ยมันไวกว่านี้คือมันจะโหดมากๆเลยนะผมคือถ้าไม่มี skill สองเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างที่จะไม่เก่งขนาดนั้นกับไม่มีเกาะนี่คือจะไม่เก่งเลยนะฮะต้องมีสองอย่างนี้ควบคู่กันนะผมอุ้ย โดนท่าหนึ่งอุ้ยเกาะแตกเกาะแตกแห่ก่อนอุ้ยตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อุตาแช่แบบนี้เราก็มอบสิครับ เห็นไหมเราไม่มี skill สองในการหลบ damage นะฮะคือถ้ามี skill สองในการเป็นอมตะเนี่ยก็จะสามารถรอดจากเหตุการณ์เมื่อกี้ได้นะผมโอเคกลับมาใหม่นะฮะตอนนี้เราเกาะเต็มแล้วเดี๋ยวไปล้างแค้นกันนะผมเราเสียเปรียบอยู่นะฮะธงกลางเราโดนนะฮะ โดฟามาจริงโดฟาถ้าเราใช้ skill สองอัดใส่โล่เนี่ยโล่แตกเลยนะผมอุ้ยอุตะต้องรีบจัดการมันก่อนแฮ่เอาไม่โดนมันหลบได้มันหลบได้ไปไหนละลงไปข้างล่างแล้วนะผมโอเคไม่เป็นไรไปเล่นธงอื่นดึงได้ไหมดึงคืนก่อนดึงคืนก่อนโอเคแคคเกอร์ดึงให้แล้วนะผมบิ๊กมัมขอขอขอที่เผลอหน่อยอืมไม่จริงไม่ควรทำนะ skill สองเปิดเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเหมือนผมเนี่ยก็คือเราจะเสียการฟื้นฟูเกาะฟรีๆไปนะเอ้ยฟาดฟาดเลยแล้วกันต้องทำให้ติดสถานะแล้วค่อยใช้ skill หนึ่งนะผม dodge ออกมาก่อนอ้าวติดสถานะต่อเนื่องอุ้ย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 แห่เลยแล้วกันโอ้โหแคคเกอร์อย่างสุดเลยนะผมดึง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 ขึ้นโอ้ยอุตะมาอีกแล้วขอฟาดบิ๊กมัมมัน dodge ได้มันช้ำมันเอยโอเคแคคเกอร์ตัวปราบบิ๊กมัมนะฮะดึงคืนได้ไหมฮะเราจะได้สี่ธงหรือเปล่าให้ดึงเลยให้ดึงเลยธงนั้นไม่ได้ขอจัดการด้วยท่านี้เลยละกันเรียบร้อยครับผมกระเด็นไปแตกเลยนะผม combo ภาษาระหว่างโซโลกับยามาโตะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดักทางดักทางแห่ไปอุ้ยอมตะแล้วอืมนี่ไงฟาดฟาดฟาดแล้วแตกไปดิครับผมฟาดแตกหมดเลยโอ้โหโคตรโหดเลยก็จบไปที่ร้อยนะผมสำหรับเกมที่สองนะฮะ
国のために戦わずして。
มาอยู่กันกับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมด่าน Water Seven นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปธงกลางนะผมโอ้เราจะทันไหมเนี่ยอ๋อแต่ฝั่งเขาก็เป็นเมาโก้ร่างแรกเหมือนกันนะฮะอาจจะทันก็ได้นะผมไปธงกลางก่อนเลยแล้วกันนะผมใครมาถึงแล้วเพื่อนเราไปถึงก่อนใช่หรือเปล่าตัวอะไรอยู่ตรงกลางโอ้โซโลโซโลอ้าวชาร์จอย่างนี้ขอ perfect dodge หน่อยละกันแล้วก็เตรียมฟาดหัวหนึ่งทีอุ้ยโอ้โหติดสถานะไปดิแล้วก็เตรียมแห่เข้าไปเต็มๆอุ้ยตายโมโก้ตายแต่โซโลเกือบตายเดี๋ยวขอฟื้นฟูเกาะแล้วไงละกันเอ้าไม่โดนเขา dodge ได้เขา dodge ได้แต่ก็โดนทุบหัวแบะอยู่ดีบิ๊กมัมมาบิ๊กมัมมา dodge ออกมาก่อนโอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้วเกาะหายไปนิดนึงอุ้ยอุ้ยโดนเกาะโดนเกาะโดนเกาะนะบุ๊กโดนเกาะเดี๋ยวนะเอ้ยท่าเคาน์เตอร์เท่นั่นเหรอท่าเคาน์เตอร์เท่ก็แห่ไปกินเรียบร้อยหูตายเลยเขาไม่กันสถานะนี่ขอฟื้นฟูเกาะกลับมาก่อนแล้วเล่นต่อคือถ้าเรามีเกาะกับ skill สองเนี่ยเราเล่นได้เรื่อยๆนะนี่ไงอย่าเพิ่งดึงโหไม่ทันแน่เลยว่ะเซโต้ไหวไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โหเขาดึงได้แบบบิ๊กมัมไม่ไม่ยอมหยุดมันไม่หยุดมันไม่หยุดนะต้องฆ่าทิ้งต้องฆ่าทิ้งแล้วช่วยเซโต้ดึงธงคืนมาก่อนโอ้แตกบิ๊กมัมตายดึงครับดึงดึงดึง ได้อยู่ได้อยู่โอเคแล้วก็ต้องให้เซโต้เล่นคนเดียวโหลดออกมาก่อนหนึ่งทีโห บุ๊กบุ๊กโดนหนักเลยบุ๊กโดนหนักเลยเคาน์เตอร์ออกไปนอกธงชิปเป่งละเดี๋ยวขอขอขอฟื้นฟูเกาะกับฟาดสักทีได้ไหมไปนะมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอย่าบักลบบักลบอุ้ยมันไม่โดน damage damage ไม่โดนงั้นเหรออุ้ยแตกเลยโอ้โหสตีธรรมดาชุดเดียวตายเลยนะเนี่ยไหวไหมเซโต้ไหวแหละเราจะไม่เข้าเขตธงนะฮะต้องพยายามไม่เข้าเขตธงให้เซโต้เขาเล่นละกันมันจะได้ไม่กระเด็นไม่ไหวแล้วนะอืมเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวนี่คือมันติดบูทนะผมก็เลยรีบแจมสักหน่อยเอ้ยมองโก้มามองโก้มามองโก้มาแล้วก็เราก็ทิ้งพื้นที่ให้เซโต้เล่นนะฮะเอามันขึ้นเรือว่ะโอ้เซโต้เราเหมือนจะรู้หน้าที่นะผมไปกันด้านหลังบ้านแทนนะฮะโอเคคิงไปบุกธงบ้านเขาแน่เลยนะผมโอ้โหโคตรป่วนน่ะบอกเลยว่าป่วนจัดๆนะผมใครมาบิ๊กมัมมาบิ๊กมัมมาอย่างนี้ก็สวยดีเกาะเราไม่เต็มนะผมเราจะเล่น skill ไหนก็ได้นะฮะเดี๋ยวขอทุบหน่อยเผื่อโดนทุบออกทุบอุ้ยโอ้โหเกาะแตก โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอท่าสองแล้วกันฟื้นฟูเกาะแล้วก็ฟาดหัวสักทีอุ้ยไม่เข้าเลยว่ะไม่เข้าเลยต้องติดสถานะสักหน่อยละสถานะเอาไปกินเออทั้งสองตัวนี่แหละเอาเอาโดนล้างสถานะโดนล้างได้ยังไงเปรอสเปรอสอย่ามาแย่งกันอย่ามาแย่งกันไคโดขอขอขอฟาดหน่อยไปไหนแล้วไปไหนแล้วอืมหายไปไหนวะตายไปแล้วมั้งโห โหถงบ้านก็ได้นะเนี่ยคิงโคตรป่วนเลยนะเนี่ยป่วนจริง โอเคโอเคเราไปเติมแล้วไปเติมคิงยังรอดอยู่ไหมเนี่ยยังรอดอยู่โหมันจะขวดไปไหนเนี่ยคิง เอ็ม วี พี เลยตานี้เขาไปป่วนธงให้แบบจัดๆเลยนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูฟี่มาเราก็ต้องระวังนิดนึงนะ ลูฟี่มาระวังนิดนึงขอฟาดสักทีฟาดสักทีแล้วก็เตรียมแห่ก่อนจบเรียบร้อยลูฟี่แตกนะผมโซโลก็แตกต่อเนื่องนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปนะสามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน